สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลสาวไทยคนนี้ที่หลายคนตั้งความหวังไว้มากๆนะครับว่าในฤดูในปีนี้ 2026 เนี่ยทาง 2 วิภาวีสีทองจะสามารถ return กลับสู่ทีมชาติ หรือว่าสามารถกลับมาเล่นได้ตามปกติ แล้วก็หลายคนก็แน่นอนนะครับว่าติดตามอยู่ว่าจะเป็นยังไงมากน้อยแค่ไหน คือความเคลื่อนไหวของน้องเนี่ยน้องก็คือผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าเรื่องของการฟื้นสภาพหรือการฟื้นฟูร่างกายการสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อเนี่ยก็อย่างที่ทราบนะครับว่าไม่ทันใช้งานสำหรับทางเรสปาร์คนะครับก็มีการเปลี่ยนโควต้าซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายคนเป็นห่วงนะครับว่าถ้าแบบนี้การแข่งขันในทีมชาติเนี่ยจะมีโอกาสมาได้ไวจะสามารถกลับมาสู่สนามได้ไวมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างหายห่วงเลยทีเดียวเพราะว่าความคืบหน้าเนี่ยชัดเจนนะครับว่าวิภาวี มีทิศทางไปในทางที่ดีนะครับก็ดีไม่ดีเนี่ยน่าจะอีกสัก 3-4 เดือน ซึ่งก็จะถึงช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะมีโอกาสทันอยู่ แต่ว่าจะทัน VNL สนามไหน หรือว่าต้องรอสนาม 3 หรืออาจจะแค่เฉียดๆหรือไปลุย CV League แต่ผมเชื่อว่าในปี 2026 ต้องมีทัวร์นาเมนต์ที่วิภาวีลงได้อย่างน้อยสัก1หรือ 2 รายการ เชื่อว่านะครับ CV League อาจจะไม่ทันแต่ว่าชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมเนี่ยน่าจะทันแน่ๆ อันนี้เป็นมุมมองของผมนะครับ เพราะว่าอย่างเอเชียนเกมเนี่ยก็ปลายปีเลยแล้ว จากตรงเนี้ย คือในช่วงซีเกมเนี่ยวิภาวีกลับมาเมืองไทยนะครับ แต่ตอนนี้เท่าที่ดูบรรยากาศการทำร่างกายเนี่ยไปทำกับเทรนเนอร์ของทางเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเทรนเนอร์มืออาชีพเลย ก็เพื่อหวังที่จะมีการฟื้นฟูตรงนี้ไม่รู้ว่าใครออกค่าใช้จ่ายให้นะครับ เพราะว่าการทำกับเทรนเนอร์เนี่ยมันก็น่าจะเสียค่าใช้จ่ายเยอะแหละแต่ว่าวิภาวีกระโดดได้แล้วก็กระโดดอย่างแข็งแรงด้วยนะครับ คือทาง IG ของวิภาวีเนี่ยก็มีการแท็กโดยเทรนเนอร์หงเทรนเนอร์ฮองหรือหงอะไรสักอย่างนี้ครับแท็กทางวิภาวีมาก็เลยขึ้น IG ให้เราเห็น ภาพนี้ก็เป็นจังหวะที่วิภาวีถือดัมเบล ไม่รู้ว่าหนักประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะ 10 หรือ 20 แล้วก็กระโดดไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรืออาจจะประมาณ 5 กิโลก็ได้แต่ผมมองว่าอาจจะประมาณสัก 10 นี่แหละ หากเราดูภาพนี้นี่ก็คือตัวลอยเลยนะครับ กระโดดได้แล้วสำหรับวิภาวีสีทอง หัวเข่าซ้ายก็จะมีร่องรอยอะไรนิดนึง หลายคนก็น่าจะใจชื้นนะครับว่าทัวร์นาเมนต์ใน โปรแกรมนานาชาติของปี 2026 ของสาวไทยเนี่ยน่าจะมีชื่อวิภาวีแน่ๆ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็บอกว่าไม่รีบนะครับ เพราะว่ารีบเดี๋ยวมันจะคือแน่นอนนะครับว่าอะไรก็ตามถ้ามันรีบเดี๋ยวจากที่ต้องการให้หายเร็วๆจะกลายเป็นช้าซะก็เลยอาจจะไม่ทันใจเรสปาร์คแต่ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทางเรสปาร์คนะครับที่ยังก็คือให้เกียรติวิภาวีมากๆ แล้วก็ ไม่เปลี่ยนโควต้าสักทีนะครับจนมันถึงที่สุดก็ต้องมีการเปลี่ยน แต่ตอนนี้ก็คือวิภาวีก็แข็งแรงขึ้นนะครับน่าชื่นชม อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าให้เดาเล่นๆเลยเนี่ยตอนนี้ทำร่างกายได้แล้วที่เหลือก็ คือหัวเข่าหรืออะไรแข็งแรงขึ้นแล้วก็ต้องไปซ้อมไปเพิ่มความฟิตแล้วก็ไปซ้อมระบบอะไรต่างๆถ้าเกิดว่าเข้าแคมป์ซึ่งตรงนี้จากระยะตรงนี้การทำร่างกายอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะกินเวลาสัก 2-3 เดือนซึ่งมันก็อาจจะทันช่วง VNL พอดีจากนั้นก็ไปปรับจูนทีมเวิร์กไปเพิ่มความฟิตอะไรต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีม ถ้าไม่ทัน VNL นะครับไม่ทัน VNL ผมมองว่าก็อาจจะทัน CV League หรือถ้าเกิดว่าโค้ชออสอาจจะแบบเอาชัวร์เลยนะครับ2ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายก็คือ ชิงแชมป์เอเชียแล้วก็เอเชียนเกมเนี่ยน่าจะทันน่าจะเห็นแน่ๆซึ่งตรงนี้นะครับสมมุติว่ากรณีชัชชุออนอาจจะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็อัชราพร อาจจะยัง ไม่คืนฟอร์มคือบทบาทของอัชราพรเนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนดังนั้นเราก็จะมีหัวเสาก็คือวิภาวีสีทองถ้าหายทันนะครับแล้วก็ศศิพรจันทวิสูตรแล้วก็ต้องดูอาการชัชชุออนว่าเป็นไงแต่ว่าเราก็ยังมีดาวรุ่งก็คือเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศอันนี้ก็ต้องให้น้องได้ประสบการณ์เยอะๆแล้วก็สามารถจัดรับมือกับความกดดันได้ก็จะดีแต่ว่าถ้าวิภาวีเช็คอินซึ่งวิภาวีก็เป็นสายสมดุลแล้วก็เอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วกับศศิพรซึ่งเป็นสายโจมตีหนักแถมก็หลังๆเนี่ยมีลูกแก้ลูกอะไรสวยด้วยวอลเลย์บอลสาวไทยเราก็คงจะดูดีขึ้น ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครๆหลายๆคนที่ติดตามน้องอยู่เพราะว่าตัวน้องก็ถือว่ามี FC เยอะ นี่ก็เป็นเทรนเนอร์ที่วิภาวีไปซ้อมด้วยนะครับเขาก็ถือว่าโปรไฟล์ดีมีนักกีฬามาฝึกกับเขาเยอะก็น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับทางของวิภาวีนะครับอาจจะหายไวขึ้นอุปกรณ์การซ้อมอะไรของเขาก็ถือว่าดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ